สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งนะครับ วันนี้ ทีมงานสาวน้อยอยู่ที่ทำการแสดงอยู่ที่บ้านหนองจิกครับ แก่งเลิงจานครับมหาสารคาม ตอนนี้ก็ กำลังจะ เตรียมตัวเดินทางครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณสามชั่วโมงครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทางจังหวัดมหาสารคามครับ หลังจากเมื่อวานนี้ครับพี่น้องก็ มีผู้โชคผู้หมานหลายคนครับขอบคุณมาลัยน้ำใจครับ ตอนนี้กำลังเตรียมของขึ้นรถครับ จ่าบอยมาแล้ว ไป สารคามขอนแก่นแล้วก็ สตึกบุรีรัมย์ครับ สามวัน บรรยากาศ ไปทาง หอนๆแน่ครับ ไปทางหนาฮ้อน แดดแห้งครับมื้อนี้ พี่น้องที่ส่ง ข้อความทางเพจมากะเดี๋ยวจะเข้าไปอ่านครับช่วงค่ำๆ พี่น้องที่ฝาก มาลัย ส่งมาทางเพจครับ พี่น้องที่จะสนับสนุนมาลัยครับผู้โชคผู้หมานกะ ในหน้าเพจมีครับมีเลขบัญชีอยู่ครับ กดเบิ่งในหน้าเพจ แล้วก็ส่งข้อความมาไว้ครับแล้ว เข้าไป เบิ่งช่วง ไปถึงงานพู้นล่ะครับ
โอ้ยใส่เงินเกือบไป
ตูรูไปใส่เหรอ เขาไปในครัวบ่คือบ่เห็นวะ
อย่ามาอีกแล้วเด้อ
พูดมานอนเด้อ
อ๋อ
ตุหลู ตุหลู
มาแล้ว
เนี่ย ฮะ ตุหลู
ตูหลู
หืม
ลูกเลี้ยงบ่คือกันเลยบ่คือบักอโมริมเฮ็ดเลย ใจมันเอาแฮง
ไปใส่
มาแล้วตูรู
ก่อนสิเปลี่ยนบักอันนี้เฮ็ดไว้มันก็เฮ็ดดีอยู่เด้ ชนะสองเสมอสอง
พ่อเอกเอิ้น
ตูรู
แก้วผู้ใดผู้มาเห็น ตอนนั้น
พ่อเอกเอิ้นแล้ว
จะลอยหนีเด้
พูดอะ บอ
มื้อแลงพ้อกันครับ บ้านหนองจิก แก่งเลิงจาน มหาสารคาม ตอนนี้ก็เตรียม ของขึ้นรถแล้ว อย่าลืมอย่าพลาดครับมื้อแลงบ้านหนองจิก แก่งเลิงจาน จังหวัดมหาสารคาม
โอ้ย
อากาศเป็นหนาร้อนแล้วเด้ ช่วงนี้
มันสิหนาวหยังเลยร้อน
เป็นหนาร้อนแล้ว เตรียมตัวเดินทางแล้ว
ผมก็บ่ได้
ตูรู้ หูมันเป็นอันนั้นน่ะ ติดเชื้อโรคบ่
มันคือแดง
ขนหลุดกำลังสิเซา
ใส่ลำโพง มันสิลงไป ถอด
หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่ง อินฟู ชื่อดัง
ปะ พร้อมแล้วบ่ ตอนนี้เกือบ บ่ายสาม
สองสามหก
สามชั่วโมงครับ
กรุงเทพ
ถึง
หกสามห้า
สองสามหก
เจ็ดศูนย์เจ็ด หกสี่สองแปดแน่นอน หก เอาบอกพี่ดีกว่า โอเค
มื้อแลงสิไลฟ์สดอยู่บ่
หกสามห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหกสี่สองแปด
มื้อแลงสิไลฟ์สดอยู่บ่
มันสิมีเน็ตเสถียรบ่ล่ะ
ฮะ
ศูนย์เก้าแปด
เน็ตมันสิเสถียรบ่ล่ะ
มันอยู่
โหลดได้อยู่ดอก
มันอยู่ใกล้เมืองอยู่เดะ
ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวให้พี่หมอนแล้วนั่งอันให้
เน็ตดีอยู่
เดี๋ยวหนูก็สินั่งอยู่
แต่ช่วงประมาณจักทุ่ม
สิมา
เก้า
ก็ไลฟ์เลยก็ได้ตั่วช่วงค่ำค่ำไลฟ์ไปเรื่อยเรื่อยก็
ห้าห้า
เออ ว่าเราเฮ็ดอิหยังเราก็ไลฟ์
ไลฟ์ตอนหน้างานเราก็ไลฟ์ไปเรื่อยเรื่อยจั่งซั้นนะ
ไลฟ์เล่นไลฟ์เล่นไปโลด
เดี๋ยวมื้อแลงจะไลฟ์สดครับทาง ช่อง YouTube
สองสอง
อุ๊ย
ช่วงไปถึงหน้างานล่ะครับ
แกล้งเรา
ระวังมันขูดเด้ออย่าไปอันนี้นะ
แกล้งเราวันนี้สิ
เล็บ
แล้วอื่นอย่าล้มให้เขามาเด้อ
มาแล้วจะแกล้ง
ไป เตรียมตัวเดินทางไปรับแองจี้
เสีย
มื้อนี้มี เสื้อครับหน้างานมีเสื้อ
เดี๋ยวก็มาเอา
ผู้ใดอยากได้เสื้อก็
กากาม
มา
ผู้สาวหลายนะ
ที่หน้างานได้ครับ
สาวอะไรเหรอ
ยืมเงินไป
เต้ย
ตลอด
เอาเอา
หลายแท้
คุยกับ
เงินยังมาบัญชีก็ออกบ่ได้มีแต่ของอีนุ่ยมันก็สิหาย
อุ้ยแม่หลอก
ให้
เงินสด เงินสด
ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับ ทุกหม่องทุกบ่อนครับ
มาเอาทีละเงินสด
เตรียมตัวออกเดินทางแล้วครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า มื้อแลงอย่าลืมอย่าพลาดที่บ้านหนองจิกแก่งเลิงจานจังหวัดมหาสารคาม
เบิ่งชื่อเบิด
ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ